มาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ มาดูนาครับ เพราะว่าจะมา ซ่อมเข่า สระน้ำ อากาศบรรยากาศครับ บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับ โอ้ แปลงเข่าหรือแปลงยานี่ ฮะ แปลงเข่าแปลงยา <laughs> ต้องตัดหมดดีวะนี่ อู้ยาสู่ยาไงได้ ตะลุยก่อนนี่เลย อ่ะซ่อมซ่อม อ๋อชาวนาเต็มขั้นแล้วครับลุงแฝง นี่ เอาไปตัดก่อนนี่ตอนนี้ หรือว่าให้มันโตก่อนค่อยตัด
ตัดแล้วตัดแล้ว
ดิ่งนี่นะ ตัดแล้วนี่ <laughs> โก๊กไอ้เยอะบัดนี้ อืม ดำไปซ่อมเขาไป อู้นี่ถ้าปล่อยไปกอใหญ่เลยเด้นี่นี่นอนนี่ ยาอะไรนี่ เออ ยา อืม
อยากขนมมาเออ
โอ้มานะแกทำไมแปลงขนาดนี้วะดู <laughs> ใต้ต้นสะเดา
ได้รมสะเดา
ตัดยอดเขา ตัดต้นเขาไป ให้งัวครับ โอ้เห็ดเห็ดไหนนี่ ฮะ กินได้ไหมนี่ เห็ดได้เห็ดไหนวะ ฮะ กล้าไอ้มาเยอะปะนี่ กล้าตั้งหลายมัดเลย สอมเข่าครับพี่น้อง โอ้ต้นโกกหลายเนาะ บรรยากาศครับ อืม
อืมหลับมันยาว
นี่ครับชีวิตชาวนาครับมาสอมเขาครับมื่อนี้สอมนา นี่ ทีมงานครับ ฝนแล้วพี่น้องอาลีแบกแล้ว <laughs> หนัก อู้ฝนมาแล้วพี่น้องไปทันแล้วสามเขาไปทันแล้วเลยครับ เนี่ย แม่มืดตึบเลย มาแล้ว นี่ครับ ลมแรงมากเลยครับ อืม โอ้ตีโค้งไว้นู่นน้องแฮวนู่น ปลาลังนี่ มามาแล้วครับ บูดบูดบูดใครเนี่ย มาถือกันหนึ่งมา